They will see, we'll fight until eternity. Come with me, we'll stand and fight together. Through our strength, we'll make a better day. Tomorrow we shall never surrender.
เฮ้ย ครับสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการสามัญชนแคสเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Devil May Cry 3 Special Edition Dante Part 10แล้วนะครับ มา ไปกันต่อเลย เดี๋ยวตั้งนานเพิ่งจะถึงแล้ว
Soon we will reach the lair of judgment. Temen-Negru will finally regain its full function and lead us into the demon world. The world where Sparta's power has been sealed.
พลังของสปาร์ตาอยู่ในนั้น
And the one who will lift the incantation is you,
แล้วคนที่จะได้ มันต้องเป็นคุณที่เป็นลูก
his own son. It must be fate.
เปิดประตูแล้วมึง เชิญครับ
Does that woman really bother you?
อย่าผู้หญิงนั้นยังอยู่
What are you talking about?
คุณมาถึงอะไรกัน
Why didn't you kill her?
ทำไมไม่ฆ่าเธอซะละ
Perhaps because she's your daughter.
นั่นเพราะ ว่า นายยัง
Did some pesky fatherly love get in your way?
มีความเป็นพ่ออยู่ไง
That's none of your...
นั่นไม่เกี่ยวกับแก ตัวแล้วโอ้โห
To further your study of the black arts, you sacrificed your loving wife to become a devil as well.
ในคุณค่าพยาศิรักษ์ เพื่อให้กลายเป็น
Knowing this, I thought you'd be more useful to me.
ปีศาจ แต่แล้วที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ซะอีก
But I was wrong.
แต่ที่คิดผิด
No wonder your attainment of power is incomplete.
ตอนนี้ฉันไม่ ต้อง
What about you?
แกนะ
You're an incomplete being as well.
โอ้ยจีเว้ยมึง
Both demon and human blood mingle in your veins.
แกก็ไม่ใช่ มนุษย์เหมือนกัน
Shut up.
หุบปากซะ เดี๋ยวขอกูเก็บดาบก่อน เก็บตาย
Now that the final door is open,
ตอนนี้ประตูถูกเปิดแล้ว
I have no use for you.
ฉันไม่ต้องการแกอีกแล้วล่ะ เว้ยจีเว้ยมึง เราทำง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห มา mission ที่10ดูของกันเลย item 20,000เลยเลือดแน่นอนเลือดน้อยอะ แล้วก็อาวุธ ลองใช้นี่ดู ไอ้กิไอ้ เราใช้กีตาร์ดูนะครับก็เปลี่ยนสไตล์เป็นซอมบัตเตอร์ ไอเทมมาเอาไว้เป็นกุญแจแล้วสักอย่างเนี่ย นี่เอาใช้ด้วยแหละ ผมใช้ไม่เป็นอ่ะเนี่ย นี่ไปเคี้ยวได้ด้วย อะไรวะ แต่ก็ชอบไอ้ดาเดวิลล้อเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ใช้เก็บมาสักครั้งอะไรวะ เฮ้ย ชั่ว ดอก ไม่โดน จบ อะไร เสย ไม่บับ ชั่ว มันไม่ค่อยมันไงใช้กีตาร์ว่ะ มันใช้สู้กับไอ้ใช้เซ มันสู้ใช้เซอร์บิลัไม่ได้เซอร์บิลัมันกว่านี้ กีตาร์ไม่มันเลย เอาเถอะ โย่ โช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  นี่เอาสมอเตอร์ให้ได้เลเวล2เลเวล2เลยดีครับ เอาสมอเตอร์ให้ได้เลเวล2กัน อยู่ไหนว่าทางไป ไหนวะโอเคทางนี้ กลับทางเดิมไปติดกีตาร์ก่อน ตรงนี้ไงจะได้ นี่ไงตบ ตบตบนี่นั่นแหละ เซบูออฟนะครับ ได้มาอันหนึ่งแล้ว โอเคต่อมาแล้วก็ไปเปลี่ยนพอไปอาวุธพอเปลี่ยนไออาวุธก่อนนะครับ เซเบลัสเหมือนเดิมดีแล้วไปอะ ต้องจะได้เดี๋ยวใส่นี่เข้าไป โอเค ได้ item มาแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้มี step mission จำได้ คืออะไร พ่อไงจะ ให้กูบิน คิดยังไงวะ ใครจะไปเก็บได้ โอ้ย ให้ไปล่าบินใครจะไปเก็บได้วะ เอาไป เอา มันจะกลับใหม่ท้องปลาวาฬอีกแล้ว เฟลช่างแม่งครับ ช่างมันนะ ไปดีกว่า มันต้องไปทางไหนวะ อันนี้ไหม น่าจะใช่ใช่ด้วย เจมอนใหม่ เจมอนนี้ต้องโจมตีข้างหลังใช่ป่าวะโอ้ ไม่ทันแล้วไอ้สัส ชั่ว โอ้โห เดี๋ยว ไม่ทันตาย โอ้โห กูจะเสียเวลาไปตรงนี้แหละแม่ง เอ้ย เอ้ยอย่า ตายตัวหนึ่ง ตัวละตัวนึงครับสองตัว สามครบพอดีไป ก็พาที่แล้วไม่ช็อตเยอะใช่ไหมพานี้ พานี้ผมไปเปลี่ยนไป ไม่มันหายช็อตได้ไง สวัสดีไป เพื่อนี่เหรอมา โอ้ เพื่อ ช่วย หยอเอ็กแมว อืม อืม ชั่ว เสียบ เป็นไงนะมึง โอเคอ่ะใช้ซอมมอเตอร์สักพาหนึ่งก็ได้วะ แต่น่าจะไปทางนี้ โอ้โหตัวใหญ่มาด้วยมึง เชื่อ โย่ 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 ยิง ยิงเอาแล้ว ยิงนี่ไง เออ โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว ครับ ชั่ว ไม่ไง นี่ไง โอ้ มาแล้วโอ้โห ตายมึงตายไม่ถนัดเลยว่ะ โอ้ย โดนอีกแล้วมันจะซื้อไอเทมมาด้วยไอเทมมีไอเดียวช่างมัน ไม่ตายตายแล้ว โอ้ เอ้ยผมว่าคงเปลี่ยนไปใช้พิสเตอร์เหมือนเดิมดีกว่า ขอเปลี่ยนก่อนนะเดี๋ยวสักครู่สักครู่โอเคมา เปลี่ยนสไตล์เป็นพิสเตอร์มาแล้วนะครับไป มันคล่องกว่ามันถนัดกว่ามัน ไป อะไร โอ้ เดาะเดาะเดาะนี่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  เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยได้ทุก เข้าเต็มปาก ประตูก็เปิดไปทางนี้นะครับ เอาไอ้ครับสวัสดีเพื่อน ใครเขียนหน้า
Well, that was quick.
ติดกันอีกแล้วนะ เฮ้ยคน
That man.
เขาตายแล้ว
Did you kill him?
นายฆ่าเขาเหรอ
So what if I did?
ถ้าใช่แล้วไงอ่ะโอ้โห
Woo!
มา กระจกพัง
Ooh, I love a fast woman.
เธอ ชอบนะผู้หญิงอย่าง เงี้ย
Shut up!
หุบปากซะ
He was obsessed with becoming the devil.
เขาทำทุก อย่างเพื่อปีศาจ
So much he killed his own wife!
เป็นคนที่สุด คนที่ฆ่าทุกคน
For that he butchered innocent people too. He's the most vile kind of creature!
Slow motion เดี๋ยว เป็นไง โอ้โหดูของกูเฮ้ มา แต่ เห็นยังไง
To top it off,
ไอ้คนอย่างนี้
that filthy scum is my father.
เป็นพ่อฉัน
Well, we have something in common.
โอ้ดีนะ
I have a dysfunctional family too.
ฉัน
And what would you know about family?
ก็มีแฟนฉันมีครอบครัวเหมือนกันน่ะ
You're a demon.
มันจะมีครอบครัวได้ไง
This is my father.
นายเป็นปีศาจ
My family.
นี่
This was all supposed to end by my hand.
พ่อฉัน ครอบครัวของ ฉัน ไอ้แต่ โอ้โห
Aren't you gonna shoot?
จริงกันต่อไหม
Well, that's a switch.
เราอยู่เป็นเพื่อนอ่ะโอเค
Just go.
ไปซะ
I don't care anymore.
ฉันยังอยู่คนเดียว
Family, huh?
ครอบครัวเลย ผลเป็นฉันก็ตายนะครับโทษคือไอ้ข้าตาย โอเคแรงบีมันกูได้บีวะ โอ้ยตายไปเซฟอ่ะอาจจะกันใหม่พาหน้าสวัสดีครับ